เริ่มเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกวันนี้ค่ะเราจะมาต้อนรับเดอะสตาร์คนที่ 8 ของประเทศไทยนะคะโดมจารุวัฒน์เชี่ยวอารามค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับ โดมครับ
โดมจารุวัฒน์เชี่ยวอารามหนุ่มเสียงดีวัย 20 ปี ซึ่งเป็นตัวแทนจากภาคใต้คว้าแชมป์เดอะสตาร์ 8 ได้สำเร็จ โดยใช้พลังเสียงเป็นใบเบิกทาง หลังขับเคี่ยวกันมานานถึง 6 เดือนเต็ม จนสามารถฝ่าด่านผู้เข้าสมัครกว่า 20,000 คนมาเป็นแชมป์ได้สำเร็จ แชมป์เดอะสตาร์คนใหม่เผยว่ารู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆ เพราะไม่คิดว่าตัวเองจะเดินมาได้ไกลขนาดนี้ ซึ่งตลอดช่วงเวลาที่แข่งขันหนุ่มโดมก็ยังบอกอีกว่า ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับตนค่ะ
ตอนนั้นมันไม่ได้ยินเสียงอะไรอะครับ มันเหมือนกับว่ามันตื่นเต้นแล้วมันก็แบบเสียงมันก็แบบ อึ้งไปหมดนะครับ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ยินอะไรเลย แล้วก็แบบพอได้ยินชื่อตัวเองมันก็ช็อกแล้วก็งงงงมาก มันเป็นอะไรที่ เป็นประสบการณ์ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ แล้วก็ มันได้เจออะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างมากที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผมไปเยอะเลย แล้วก็ มันเป็นช่วงเวลาที่ผมคิดว่าในชีวิตผมมันเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
ไม่ใช่แค่เพียงโดมเท่านั้นนะคะที่ดีใจกับความสำเร็จของตัวเอง เพราะยังมีบุคคลที่ภูมิใจกับความสำเร็จของโดมยิ่งกว่า นั่นก็คือครอบครัวของหนุ่มเสียงดีคนนี้นั่นเองค่ะ
ดีครับดีใจมาก
ภูมิใจไหมคะ
ครับ ลูกได้ตามความฝันตัวเองแล้ว ดีจัง
เก่งไหมเก่งไหม
ครับ เก่งมากครับ
โดมจารุวัฒน์เชี่ยวรามเป็นคนภูเก็ตโดยกำเนิดกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยก่อนหน้านี้โดมได้ใช้ความสามารถด้านการร้องเพลงของตัวเองทำงานหาเงินเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อ ที่ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตก ก่อนจะตัดสินใจเข้ามาสมัครในเวทีเดอะสตาร์ 8ด้วยเสียงอันทรงพลังของเขาก็เลยทำให้โดมกลายเป็นดาวดวงใหม่ที่จะมาประดับวงการเพลงในบ้านเราค่ะ ซึ่งบรรยากาศงานคอนเสิร์ตประกาศผลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ก็มีรุ่นพี่เดอะสตาร์มาให้กำลังใจ และรับน้องใหม่รุ่น 8 กันอย่างพร้อมหน้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแก้ม รุดดิว กันโตโน่ ตูมตามและนดโดยพี่ๆก็ขอจัดเต็มด้วยโชว์ชุดใหญ่กันอีกด้วยละค่ะ
เก่งอ่ะโดมยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเหตุผลว่าเพราะอะไรโดมถึงควรที่จะได้รับรางวัลนี้นะคะ เรามีวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกด้วยคอยติดตามในช่วงของแป๋วนี้แหละใน Entertain Night Live คืนนี้นะคะ โอเค ช่วงนี้เราไปต่อกับอีกเวทีหนึ่งเป็นงาน